ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิสุทธิ์ศักดิ์ Channel วันนี้ สวัสดีครับวันนี้พบกับ แนวทางการจัด deck หรือ deck profile ของคาเงโร่สาย นั่นแหละ ไอชุดที่มันมาจาก LD อ่ะ แต่เนี้ยมันซื้อมาเนี่ยผมซื้อมาในราคา59ที่เป็นไอ CD ตัวเนี้ย อันเนี้ยซื้อ2กล่อง full up ได้ full option ได้เลย ผมจัด deck เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับในการจัด deck ตัวที่ผมใส่เป็นวิสาฮีโร่ อันดู2ใบเหมือนเดิมเหมือน ที่เขาให้มาเลย คลิกก็ใส่เหมือนเดิมครับ คลิกเป็น คลิกธรรมดาคลิกไม่มีเทค ใส่โกคูไปสัก4ใบ ใส่ อันไค4ใบ ใส่ จอเป็น โกโจ4ใบ ใส่ ยูเป็น ซัมจั๋ง4ใบเหมือนที่เขาให้มาเลยนะ ของผมอะแต่ จะแปลกตรงที่เกรด1ขึ้นไปจะเปลี่ยนหมดเลย นะครับ เอาง่ายนะ2กล่องตัวนี้2กล่องจัดเลย จัดได้เลยง่ายๆนะครับ อันนี้โปรไฟล์ผมไปใช้ก็ได้ผมไม่ว่าไม่ได้จดลิขสิทธิ์ ไม่ได้จดไม่ใช่จัดตามในหนังนะผมจัดตามใจผมเองนะ โอเค เกรด0ผ่านไปมาต่อกันที่เกรด1นะครับ เกรด1เนี่ยจะใส่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก เด็กนี่เน้นหนักที่เกรด2เกรด3เพราะมันจะ โหดรัสเซียมาก เกรด2เอ้ยไม่ใช่เกรด1นะครับ ใบแรกใส่เป็น ไวโอเลนฮอนดราก้อนไวโอเลนฮอนดราก้อน อันนี้ใส่2ใบเพราะว่ามันแค่ตัวเพิ่มพลังไง ลงมาเป็น โอ้เฮ้ย ผิดจะปะวะ ไม่รู้เลย วิสาโซเยอร์ คอนโด อันนี้2 ถึง 4นะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็น hard หลักในการ ride ลงมาเป็น หอกแห่ง มังกรเพลิงบาร์ ไม่ใช่อะไรวะ โอ้ยทา2ใบอันนี้คือเป็น คลิกของชุดเก่ามาก่อน PG อะไรก็ได้อีก4ใบนะครับผม เรื่องนี้ก็จะมีเท่านี้นะ ที่ผมใส่ มาต่อกันที่เกรด2นะครับผม เกรด2จะ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เกรด2ในการสู้เนาะ เกรด2โอเคตรงนี้โอเค ครับได้ละได้เกรด2ละ เกรด2เราจะใส่เป็น อันนี้ก่อนเลย Berserk Lord Dragon อันนี้2ใบพอไม่ค่อยได้ใช้ แต่มันแดกอัตบาด้วย ต่อมาเป็น Dragonic Burnout อันนี้ใส่ไปเลย4ใบ ไม่กินคาตบาร์แล้วก็ไม่เปลืองอะไรด้วยไม่เป็นค่าคอสด้วย ต่อมา อัศวินแห่งอัศวินมังกรจักรพรรดิเนฮาเร็ม ใส่2ใบพอ รู้สึกจีเบรถผมใช้ต้องการใช้เป็นฮาร์ดว่า และให้ต้องและให้มันหายาก นะ เหลือไว้ตรงนี้เลย มังกรหายนะ Dragonic Neo Flame 2ใบพอ เราใช้คอมโบง่ายๆแต่เราไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้เน้นหนักไปทางรีเจียนนะผมเน้นหนักไปทางตีกายภาพนะ เริ่มมาเป็น เกราะแห่งมังกรเพลิงบาร์ อันนี้ใส่ไป4อันนี้ วิ่งเข้ามากันให้เรามันบวกชีวิต5,000โอเคผ่านเนาะเกรด2มาต่อกันที่เกรด3นะครับ เกรด3นี่เดี๋ยวผมขอพักกล้องพี่ก่อน อันผมไม่รู้ว่าผมลืมถ่ายหรือเปล่านะเดี๋ยวผมถ่ายซ้ำที เกรด3ผมใส่เป็น จักรพรรดิมังกรหายนะ Dragonic Overlord The Great นะครับ2ใบ แล้วก็ แอมเมอร์ดราก้อน Midnight อีก2ใบ ตัวสุดท้ายเป็นตัวปิดเกมแล้วก็เป็นตัวหลักผม Dragonic Overlord The Legend อีก4ใบนะครับผม คีย์หลักของ deck เลยตัวนี้ มาต่อกันที่ G Unit นะครับผม หรือเกรด4ของเรา แล้วก็ ผมใส่เป็น มังกร ราชันมังกรเทวะ นูเบลวักเล็กเพส4ใบ แล้วก็ตัวต่อมาเป็น มังกรจักรพรรดิ ผู้พิชิตสวรรค์ วอเทคดีไซน์ อีก4ใบนะครับผม เอาง่ายอย่างละ4นะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามคลิปปิดคลิป ผมขอเอา ดูก่อนโอเคได้ละ ผมก็อันนี้ขึ้นปกเลยกัน ถ้า เอามาโชว์กัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้คลิปแบบอยากได้เด็กแบบผม หรืออะไรเงี้ย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้ว หรือแอดเฟซผมไปก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ใน description ของคลิปนะครับไอ้คำอธิบายใต้คลิปอ่ะ เดี๋ยวผมทิ้งให้เดี๋ยวผมทิ้งให้ ไว้ให้ นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ